ผู้หญิงไม่เคยคิดเลย ใต้เตียงของตัวเอง กลับมีผู้ชายแปลกหน้าซ่อนอยู่ ทุกคืนเมื่อเธอหลับ เขาจะค่อยๆปีนออกมาอย่างเงียบๆ ใช้ยาสลบทำให้คนหมดสติ จากนั้นก็ใช้ของของเธออย่างเปิดเผย อาบน้ำในห้องน้ำ ทำความสะอาดร่องรอยทั้งหมด แล้วก็นอนกอดผู้หญิง จนถึงตีสี่ผู้ชายก็จะออกไปอย่างเงียบๆ ในตอนแรกเสี่ยวเจินไม่ได้รู้สึกแปลกอะไร แค่รู้สึกเมื่อยล้าทั่วทั้งร่าง ไม่มีเรี่ยวแรงเลย แปลกที่นมในบ้าน กลับหายไปครึ่งหนึ่ง และฝาชักโครกก็ถูกเปิดขึ้นอย่างไร้เหตุผล ความรู้สึกไม่ดีเริ่มผุดขึ้นในใจ เธอจงใจวางกางเกงในของผู้ชาย ไว้ในที่ที่เห็นได้ชัด ถึงขนาดซื้อรองเท้าหนังอีกคู่มาไว้ที่บ้าน แต่ก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความจริงที่เห็นอยู่ได้ เพราะฝาล็อกประตูถูกเปิดโดยคนอื่น เพื่อป้องกันไว้ก่อน เธอรีบเปลี่ยนรหัสผ่าน แล้วก็เลื่อนฝาล็อกลง สิ่งที่ไม่คาดคิดคือ กลับบ้านหลังเลิกงานในตอนกลางคืน ฝาล็อกถูกเปิดอีกครั้ง สถานการณ์เช่นนี้ ใจของเสี่ยวเจินรู้สึกขนลุกเล็กน้อย ในขณะที่กำลังเตรียมนอน จู่ๆก็มีเสียงแปลกดังมาจากข้างนอกประตู ผ่านประตูที่ปิดอยู่ ดูเหมือนว่าจะมีคนกำลังจะพังประตูเข้ามา ลงจากเตียงอย่างหวาดกลัวเพื่อไปตรวจสอบ ในขณะนั้นลูกบิดประตูเริ่มขยับ เสี่ยวเจินตกใจมาก กลั้นใจเข้าไปใกล้ทีละก้าว มองผ่านตาแมวเพื่อดู ข้างนอกไม่มีคนแปลกหน้าอยู่ เปิดประตูออกไปดู ก็ยังไม่เห็นใครเลย หรือว่าฉากเมื่อกี้เป็นแค่ภาพลวงตา จากนั้นเสี่ยวเจินก็โทรแจ้งตำรวจ ตำรวจบอกว่ามีคนอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์หลายคน อาจจะเป็นเรื่องตลกของคนเมาก็เป็นได้ เรื่องก็จบลงแบบนี้ แต่หลังจากที่ได้ประสบกับเหตุการณ์เมื่อกี้ เสี่ยวเจินกลายเป็นคนที่หวาดกลัวมาก หลังจากที่หลับไปอย่างยากลำบาก ชายแปลกหน้าคนหนึ่ง แอบคลอนออกมาจากใต้เตียง เหมือนกับทุกครั้ง เริ่มใช้ของส่วนตัวของเธอ ทำตัวเหมือนอยู่บ้านตัวเองอย่างสบายๆ ในระหว่างนั้นไม่ลืมที่จะลูบผมของเสี่ยวเจิน และนอนกอดเธอไปด้วย ตื่นขึ้นมาในวันถัดมาเสี่ยวเจินปวดหัวแทบระเบิด เธอก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ แต่ในฐานะพนักงานธนาคาร แม้จะอยู่ในสภาพที่แย่แค่ไหน ก็ต้องแสดงด้านที่ดีออกมา วันนี้มีลูกค้าคนแปลกหน้ามาที่นี่ ในระหว่างที่ทำธุรกรรม ดวงตาคู่นั้นจ้องมองไปที่เสี่ยวเจินอย่างตั้งใจและไม่ตั้งใจ เมื่อเห็นพนักงานสาวสวย เขาอดไม่ได้ที่จะชวนไปดื่มกาแฟด้วยกัน แต่เสี่ยวเจินกลับปฏิเสธอย่างสุภาพ การกระทำนี้ทำให้ผู้ชายโกรธทันที เขารู้สึกว่าผู้หญิงดูถูกเขา ในขณะนั้นหัวหน้าก็เข้ามาช่วยเหลือ ให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไล่เขาออกไป ก่อนจะจากไปผู้ชายก็พูดคำหยาบออกมา เขาจะต้องให้เสี่ยวเจินได้บทเรียน แน่นอนว่าเมื่อเลิกงานรอรถบัส ผู้ชายที่มาทำธุรกรรมในตอนกลางวันปรากฏตัวอีกครั้ง เขาจับแขนเสี่ยวเจินอย่างไม่ยอมปล่อย เขาต้องการพาเธอออกจากป้ายรถเมล์ โชคดีที่หัวหน้าขับรถผ่านมา ชายสูงเกือบสองเมตรทำให้ผู้ชายตกใจและถอยออกไปทันที เพื่อไม่ให้เขาตามเสี่ยวเจินอีก หัวหน้าได้ขับรถพาเธอกลับบ้าน แต่เมื่อถึงบ้าน เสี่ยวเจินกลับพบว่าไฟดับ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ขณะที่เธอเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์ จู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังมาจากด้านหลัง เสี่ยวเจินที่ตกใจเหมือนนกที่ถูกยิง จะไปทนกับความตกใจแบบนี้ได้ยังไง คอยสังเกตผ่านตาแมวอย่างระมัดระวัง พบว่าเจ้านายกลับมาอย่างกระทันหัน ที่แท้ก็เป็นกระเป๋าสตางค์ของตัวเอง ลืมเอาไว้ในรถ เห็นบ้านมืดสนิท เจ้านายใจดีช่วยซ่อมไฟฟ้า แล้วเข้าไปล้างมือในห้องน้ำ ในขณะนั้นน้องเจนก็รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆ เจ้านายรู้หมายเลขห้องได้ยังไง เมื่อกี้แค่ส่งเธอถึงชั้นล่างเท่านั้น น้องเจนจึงถามความสงสัยออกไปแต่เจ้านายกลับไม่ตอบตรงๆการกระทำนี้ทำให้เธอตกใจและวิ่งออกไปอย่างรวดเร็วและเรียกตำรวจมาที่นี่จากนั้นเหตุการณ์แปลกประหลาดก็เกิดขึ้นทันทีเจ้านายที่เพิ่งล้างมืออยู่กลับถูกฆ่าตายที่บ้านของน้องเจนน้องเจนถูกพากลับไปที่สถานีตำรวจทันทีตำรวจเคยคิดว่าเธอร่วมมือกับคนอื่นร่วมกันฆ่าเจ้านายแล้วแจ้งตำรวจเพื่อหลบหนีปรากฏตัวในฐานะผู้บริสุทธิ์เพราะจากบ้านของน้องเจนพบกางเกงในและรองเท้าหนังของผู้ชายนี่ทำให้ยากที่จะเชื่อว่าไม่มีบุคคลที่สามหลังจากการสอบถามอย่างละเอียดตำรวจไม่สามารถนำเสนอหลักฐานที่เป็นรูปธรรมอื่นๆได้สุดท้ายก็ต้องปล่อยประชาชนกลับไปที่บ้านอีกครั้งเสี่ยวเจินรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกเหมือนมีใครบางคนจ้องมองจากมุมไหนสักมุมบวกกับหัวหน้าตายที่นี่ความกลัวนั้นยิ่งเพิ่มขึ้นอีกขณะทำความสะอาดเสี่ยวเจินพบการ์ดห้องจากใต้ตู้อพาร์ตเมนต์นี้นอกจากจะใช้รหัสเปิดล็อกยังสามารถใช้การ์ดห้องในการเปิดประตูได้ชัดเจนว่านี่ไม่ใช่การ์ดของเธอเพื่อให้รู้ความจริงเธอลองเปิดทีละห้องทีละบ้านสุดท้ายในห้องที่อยู่ชั้นบนของเธอเธอสามารถใช้การ์ดนั้นเปิดประตูได้สำเร็จเห็นได้ชัดว่าบ้านไม่มีใครเสี่ยวเจินกล้าหาญเดินเข้ามาบ้านนี้ไม่มีใครอยู่มานานแล้วทุกมุมเต็มไปด้วยฝุ่นจากรูปในกรอบและซองจดหมายบนโต๊ะกาแฟจึงรู้ว่าชื่อเจ้าของบ้านคือเสี่ยวเจียงเสี่ยวเจินเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนสนิทฟังทั้งสองคนตัดสินใจที่จะสืบสวนเสี่ยวเจียงร่วมกันตอนแรกโทรไปไม่มีใครรับสายเลยส่งข้อความไปก็ไม่มีการอ่านสุดท้ายจากบันทึกการใช้จ่ายเสี่ยวเจียงจะใช้จ่ายที่ร้านสะดวกซื้อทุกวันอาทิตย์ตอนบ่ายหนึ่งใช้จ่าย สามพันสองร้อย บาทวันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์พอดีและยังมีเวลาอีกพอสมควรเสี่ยวเจินรีบไปที่ร้านสะดวกซื้อกับเพื่อนสนิทดูว่าจิ้งจอกน้อยจะปรากฏตัวหรือไม่ในขณะเดียวกันผู้หญิงคนหนึ่งที่สวมหมวกกำลังจ่ายเงินพอดีเป็นเงิน สามพันสองร้อย หยวนดังนั้นทั้งสองจึงเร่งรีบตามผู้หญิงไปอย่างเงียบๆน่าเสียดายที่ยังตามไม่ทันทั้งสองตัดสินใจแยกกันทำงานแบบนี้โอกาสที่จะสำเร็จก็จะมากขึ้นจากบ้านหลังหนึ่งจิ้งจอกน้อยพบของที่ผู้หญิงเพิ่งซื้อดังนั้นเธอจึงโทรหาเพื่อนสนิทในขณะเดียวกันก็เดินเข้ามาสำรวจมองไปที่ล็อกประตูที่เหมือนกับอพาร์ตเมนต์ของเธอล็อกประตูรหัสเดียวกันปรากฏอยู่ตรงหน้าจิ้งจอกน้อยลองป้อนรหัสเปิดประตูห้องของเธอการลองครั้งนี้ทำให้ประตูเปิดออกจริงๆเดินเข้าไปในบ้านจิ้งจอกน้อยรีบปิดปากเหงื่อเย็นไหลออกมาจากหลังอย่างต่อเนื่องผู้หญิงคนหนึ่งถูกมัดอยู่บนเตียงตรงหน้าเส้นเลือดยังถูกฉีดด้วยสารที่ไม่รู้จักนอกจากจะหายใจอยู่เพียงเล็กน้อยดูเหมือนเธอจะเป็นคนตายทั้งเป็นในความตื่นตระหนกจิ้งจอกน้อยรีบหยิบโทรศัพท์ออกมาเตรียมโทรแจ้งตำรวจแต่เธอเพิ่งกดหมายเลขโทรศัพท์ยังไม่เชื่อมต่อข้างนอกมีคนมาแล้วถ้าถูกจับได้ผลลัพธ์ของเธอคงจะคงจะเหมือนกับผู้หญิงบนเตียงในช่วงเวลาที่เร่งด่วนมากเธอแอบซ่อนอยู่ใต้เตียงผู้ชายเปิดขวดยาและหยิบเข็มฉีดยาออกมาฉีดยาไม่ทราบชนิดเข้าไปในร่างกายของผู้หญิงผู้หญิงดิ้นรนด้วยความเจ็บปวดแต่กลับไม่สามารถส่งเสียงออกมาได้จากภาพที่เห็นเมื่อกี้เสี่ยวเจินรู้แล้วผู้หญิงบนเตียงก็คือเสี่ยวเจียงที่อาศัยอยู่ชั้นบนของเธอและผู้ชายที่ปรากฏตอนนี้อาจจะเป็นคนที่ฆ่าหัวหน้าที่บ้านของเธอฆาตกรตัวจริงที่ฆ่าหัวหน้าในขณะที่ผู้ชายออกไปชั่วครู่เสี่ยวเจินแอบครอสออกจากใต้เตียงซ่อนอยู่หลังประตูภาพที่เห็นในขณะนี้ทำให้เธอรู้สึกกลัวอีกครั้งขาของผู้หญิงบนเตียงถูกตัดออกไปแล้วพฤติกรรมของผู้ชายตอนนี้คือการต้องการแยกชิ้นส่วนคนแล้วค่อยๆห่อหุ้มและนำไป ในขณะเดียวกันเสียงไซเรนดังมาจากข้างนอกในขณะที่ผู้ชายไม่ทันระวังเสี่ยวเจินเปลี่ยนที่ซ่อนอีกครั้งมองไปที่ประตูห้องที่อยู่ห่างจากเธอเพียงไม่กี่ก้าวแต่ไม่กล้าทำอะไรเลยเพราะถ้าหากมีเสียงออกมาสิ่งที่รอเธออยู่คือผลลัพธ์ที่ไม่สามารถจินตนาการได้แต่การยืดเยื้อนี้ก็ไม่ใช่วิธีการที่ดีในที่สุดเสี่ยวเจินก็รวบรวมความกล้าค่อยๆเคลื่อนตัวไปที่ประตู ดูเหมือนว่าโทรศัพท์ของคุณจะดังให้ฉันช่วยรับไหมในขณะนี้ความคิดเดียวของเสี่ยวเจินคือการวิ่งไม่สามารถลังเลหรือหันกลับได้แต่การมาที่นี่เป็นครั้งแรกเธอไม่คุ้นเคยกับภูมิประเทศรอบๆเลยดังนั้นไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหนก็ไม่สามารถหลบหนีจากการไล่ล่าของฆาตกรได้แม้จะตะโกนด้วยความเจ็บปวดก็ไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือในความสิ้นหวังเสี่ยวเจินจึงสามารถหลบเข้าไปในโกดังร้างข้างๆภายในใจอธิษฐานว่าอย่าให้ฆาตกรพบน่าเสียดายที่ในภูมิประเทศที่คุ้นเคยการหลบหนีของเธอเหมือนแมวจับหนูไม่มีโอกาสที่จะหลบหนีเลยเสี่ยวเจินตกใจหนังกลางๆแกวแรนไม่สามารถขยับได้ต่อหน้าฆาตกรที่โหดร้ายเช่นนี้ความคิดที่จะต่อต้านถูกบดขยี้ทันทีโชคดีที่ในขณะนั้นเพื่อนสนิทวิ่งเข้ามาใช้รถเข็นชนฆาตกรลงเมื่อเปรียบเทียบกับเพื่อนที่กล้าหาญในการต่อสู้เสี่ยวเจินเหมือนลูกแกะที่รอถูกเชือดไม่มีความคิดที่จะต่อต้านเลยโชคดีที่ตำรวจสามารถระบุที่ตั้งจากโทรศัพท์แจ้งเหตุที่ได้รับก่อนหน้านี้สามารถหาตำแหน่งจนมาถึงที่นี่เห็นความหวังเริ่มปรากฏเพื่อนสาวพยายามตะโกนเรียกความช่วยเหลืออย่างสุดกำลังฆาตกรก็หนีไปในขณะนั้นตำรวจพบศพของเสี่ยวเจียงที่บนดาดฟ้าแปลกที่นิ้วมือของเธอยังจับบัตรนามบัตรไว้ตอนนั้นเสี่ยวเจินได้ให้บัตรนามบัตรกับชายโรคจิตชัดเจนว่าเขากลายเป็นผู้ต้องสงสัยคนแรกจับเขากลับไปที่สถานีตำรวจเพื่อตรวจสอบตำรวจได้เรียกดูกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้บ้านเสี่ยวเจินพบว่าชายคนนี้มีพฤติกรรมติดตามเสี่ยวเจินแต่ชายคนนั้นไม่ยอมรับว่าเขาคือฆาตกรและเขาก็ไม่รู้จักผู้หญิงชื่อเสี่ยวเจียงเสี่ยวเจินเบิกว่าในตอนนั้นฆาตกรสวมหมวกและหน้ากากไม่สามารถระบุจากรูปลักษณ์ได้ลักษณะเด่นเพียงอย่างเดียวคือชายคนนั้นสวมใส่นาฬิกาเก่าแต่สิ่งนี้ไม่เพียงพอที่จะตัดสินโทษตอนนี้ต้องรอผลการตรวจสอบลายนิ้วมือจึงจะสามารถดำเนินการตามกฎหมายกับชายโรคจิตได้ดังนั้นเมื่อเวลาการควบคุมตัวสิ้นสุดลงชายโรคจิตก็ถูกปล่อยออกมาหลังจากเหตุการณ์ต่างๆเสี่ยวเจินตัดสินใจย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์คืนกุญแจห้องให้กับผู้ดูแลแต่เธอเพิ่งย้ายเข้าบ้านใหม่ก็ได้รับพัสดุที่ส่งมาแบบไม่ระบุชื่อของในพัสดุคือโทรศัพท์ที่ตกอยู่ที่บ้านของฆาตกรก่อนหน้านี้เปิดโทรศัพท์ฆาตกรไม่เพียงแต่ส่งข้อความหาเธอภายในมีรูปภาพหลายสิบใบภาพที่ถ่ายตอนนอนอยู่ในอพาร์ตเมนต์ก่อนหน้านี้ในขณะนั้นเพื่อนสนิทโทรวิดีโอมาอย่างกระทันหันพอรับสายก็พบว่ามีผู้ชายคนหนึ่งปรากฏอยู่ฝั่งตรงข้ามของสายที่น่ากลัวกว่านั้นคือผู้ชายเดินเข้าไปในห้องน้ำเพื่อนสนิทกลับถึงบ้านในทันทีเสี่ยวเจินเรียนเรียกเสียงดังเพื่อเตือนแต่เพื่อนสนิทกลับเหมือนไม่ได้ยินอะไรเลยไม่สนใจเลยไม่มีเวลาคิดมากเสี่ยวเจินรีบไปที่บ้านเพื่อนสนิทในขณะนี้ประตูถูกล็อกจากด้านในแล้วไม่สามารถเปิดจากด้านนอกได้เลยในวิดีโอเพื่อนสนิทหมดสติไปแล้วฆาตกรกำลังถือเลื่อยกำลังจะเลื่อยขาของเพื่อนสนิทไม่มีทางเลือกเสี่ยวเจินจึงต้องหยิบถังดับเพลิง เตรียมจะทุบล็อกประตูในขณะนั้นมีคนข้างหลังจับเธอไว้ชายโรคจิตปรากฏตัวต่อยเข้าที่ท้องของเสี่ยวเจินขณะทำร้ายยังด่าทอไปด้วยพูดว่าเสี่ยวเจินดูนดุเขาเพราะเห็นแก่เงินนี่มันช่างไม่อาจยอมรับได้จริงๆโชคดีที่ตำรวจมาถึงทันเวลาสามารถหยุดยั้งการกระทำอันโหดร้ายของชายโรคจิตได้ในช่วงเวลาที่เสี่ยวเจินออกไปบ้านใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามามีคนแอบเข้ามาในนั้นแล้วกุญแจที่ไม่ทันได้หยิบมาก่อนหน้านี้ก็ถูกคนแอบทำสำเนาไปด้วยฉากที่มีคนอยู่ใต้เตียงจะยังคงเกิดขึ้นต่อไปโชคดีที่เพื่อนสาวไม่ได้เป็นอะไรมากการผ่าตัดเป็นไปอย่างราบรื่นเสี่ยวเจินน้ำตาคลอเต็มตาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดบอกว่าเป็นเพราะตัวเองทำให้เพื่อนสาวต้องเจ็บเพื่อนสาวให้กำลังใจอย่างอบอุ่นบอกว่าพวกเธอเป็นเหมือนพี่น้องการร่วมทุกข์ร่วมสุขเป็นเรื่องที่เข้าใจได้เพื่อที่จะจัดการกับปัญหาในอนาคตให้หมดสิ้นตำรวจมอบอุปกรณ์กล้องวงจรปิดให้กับผู้หญิงหลังจากกลับถึงบ้านเสี่ยวเจินก็วางกล้องไว้บนชั้นวางของลองทดสอบดูผลลัพธ์ภาพในนั้นชัดเจนมากจากนั้นก็ไปที่ร้านสะดวกซื้อเพื่อซื้อของมีชายคนหนึ่งเรียกเธอจากด้านหลังบอกว่าเขาคือผู้ดูแลอพาร์ตเมนต์ก่อนหน้านี้พวกเขาเคยพบกันมาก่อนแต่เสี่ยวเจินกลับจำเขาไม่ได้ในทันทีซื้อของเสร็จแล้วกำลังจะออกไปจู่ๆก็ได้ยินเสียงของที่ผู้ดูแลซื้อกลับกลายเป็นว่าเป็นเงิน สองพันสามร้อย บาทด้วยหันไปมองเสี่ยวเจินพบว่าอย่างตกใจนาฬิกาข้อมือที่ผู้ดูแลสวมอยู่กลับเป็นแบบเดียวกับของฆาตกรความไม่สบายใจพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรงเสี่ยวเจินวิ่งกลับบ้านอย่างรวดเร็วล็อกประตูบ้านทั้งหมดสามดอกถึงได้รู้สึกโล่งใจในขณะนั้นตำรวจโทรเข้ามาอย่างกระทันหันเตือนเสี่ยวเจินว่าอย่าออกจากบ้านเป็นอันขาดเพราะชายโรคจิตที่เคยทำร้ายเธอถูกฆ่าแล้วชัดเจนว่าฆาตกรคือคนอื่นเสี่ยวเจินนั่งอยู่บนเตียงอย่างไม่รู้จะทำอย่างไรจู่ๆเธอก็พบว่ามีของบางอย่างเพิ่มขึ้นบนโต๊ะของชิ้นนี้เธอไม่ชอบกินเลยจากนั้นเธอเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดในภาพผู้ดูแลที่เธอเจอก่อนหน้านี้ไม่เพียงแต่บุกเข้ามาในบ้านยังแอบเข้าไปอยู่ใต้เตียงของเธอตอนนี้ระยะห่างระหว่างเธอกับฆาตกรใกล้แค่เอื้อมมองไปที่ขาที่สั่นเทาฆาตกรรู้ว่าเขาถูกเปิดเผยแล้วดังนั้นเขาจึงไม่รอช้า เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้งฆาตกรเหมือนปีศาจกำลังดมกลิ่นจากร่างกายของเธออย่างหิวโหยเหมือนกับเสี่ยวเจียงเมื่อก่อนร่างของเสี่ยวเจินก็ถูกเสียบด้วยท่อยาที่ทำให้ไม่สามารถขยับตัวได้อยู่ด้านบนคอยสอดแทรกเข้าไปในร่างกายอย่างต่อเนื่องความกลัวและความสิ้นหวังในใจทำให้เสี่ยวเจินแตกสลายและร้องไห้ผู้ดูแลกลับทำตัวเหมือนคู่รักคอยลูบผมของเสี่ยวเจินอย่างอ่อนโยนใบหน้าที่ผิดปกติเต็มไปด้วยความรักและความสงสารในช่วงเวลาสำคัญเสี่ยวเจินลุกขึ้นต่อสู้กัดหูของผู้ดูแลอย่างแรงจากนั้นหยิบเข็มฉีดยามือของอีกฝ่ายเกือบจะสามารถแทงตาของเขาได้แต่ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วลากร่างกายที่อ่อนแอวิ่งออกไปอย่างสุดกำลังน่าเสียดายที่ในโรงแรมร้างนี้ไม่มีทางออกสำหรับการหลบหนีเลยแม้แต่หน้าต่างในห้องก็ถูกก้อนหินใหญ่บดบังไม่สามารถหนีออกจากที่นี่ได้สุดท้ายเสี่ยวเจินจึงต้องล็อกห้องจากด้านในหลบอยู่ข้างในและรออย่างเงียบๆในขณะนั้นตำรวจได้ตรวจสอบประวัติของผู้ดูแลจนพบที่นี่ในขณะที่เขากำลังระบุตำแหน่งของเสี่ยวเจินผู้ดูแลเข้ามาอย่างเงียบๆจากด้านหลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็เริ่มต่อสู้กัน หลังจากที่ข้างนอกเงียบลง เสี่ยวเจินค่อยๆเปิดประตูห้อง ยังไม่ทันให้เธอได้ตั้งตัว ชื่อเสียงที่น่ากลัวมาจากทางซ้าย ก็ถูกฆาตกรจัดการไปอย่างนั้น ช่วงเวลาที่ต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด เสี่ยวเจินไม่อ่อนแอเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่กลับหยิบปืนขึ้นมาจ่อไปที่ฆาตกร ปืนที่หมดกระสุนก็เหมือนกับเหล็กขยะ ในขณะนั้นฆาตกรกลับกลายเป็นคนที่หยิ่งโสมากขึ้น เขาหยิบขวานขึ้นมา เตรียมที่จะฟันแขนเสี่ยวเจินเป็นการลงโทษ เสี่ยวเจินต่อสู้สุดกำลังในระหว่างที่ทั้งสองคนยื้อแย่งกันตู้เสื้อผ้าข้างๆก็ล้มลงทันที ทั้งสองคนถูกปิดบังอยู่ข้างใน ในพื้นที่แคบๆ ไม่ใช่คุณตายก็ฉันตาย เพื่อเอาชีวิตรอด เสี่ยวเจินระเบิดพลังที่ไม่เคยมีมาก่อน ผลักออกไปอย่างแรง ท้ายทอยของฆาตกชนเข้ากับตะปูทันที ชายโรคจิตที่โหดเหี้ยมในที่สุดก็ได้รับผลกรรม เสี่ยวเจินในที่สุดก็รอดชีวิต ผ่านไปหลายเดือน ชีวิตของเธอกลับคืนสู่ความสงบ แต่เนื่องจากเงาที่ทิ้งไว้ก่อนหน้านี้ รู้สึกเสมอว่ามีคนอยู่ใต้เตียงถึงกับต้องตรวจสอบซ้ำแล้วซ้ำอีก ดังนั้นผู้หญิงโสดจึงต้องทำให้ได้ ไม่ออกไปข้างนอกในเวลากลางคืนไม่เมาแล้วเดินคนเดียว ยิ่งไม่ควรไปในเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย รวมถึงการนัดพบกับผู้ชายแปลกหน้า ปกป้องตัวเองให้ดี เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดโศกนาฏกรรม